พัฒนาการทางประวัติศาสตร์เอเชียตะวันตกเฉียงใต้ เราจะเห็นว่าประเทศในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นะคะ จะอยู่ในแถบของอิรัก อิหร่าน ซาอุดิอาระเบียค่ะ ซึ่งในแถบเอเชียตะวันตกเฉียงใต้เป็นภูมิภาคที่มีประเทศเยอะที่สุดนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นของสภาพภูมิศาสตร์ของตะวันตกเฉียงใต้ สภาพภูมิศาสตร์ของตะวันตกเฉียงใต้นั้น เอเชียตะวันตกเฉียงใต้หรือมักจะถูกเรียกว่าตะวันออกกลาง และเป็นภูมิภาคที่มีจุดเชื่อมทวีป 3 ทวีปก็คือเอเชีย ยุโรป แอฟริกา รวมไปถึงภูมิประเทศส่วนใหญ่จะมักจะประกอบด้วยทะเลทรายและเทือกเขาที่แห้งแล้ง เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำมันโดยเฉพาะบริเวณอ่าวเปอร์เซียค่ะ และบางพื้นที่จะมีธารน้ำใต้ดินที่เรียกว่าโอเอซิส รวมถึงนะคะได้รับสมญานามว่าดินแดนแห่งทะเลทั้ง 5 ค่ะ ซึ่งดินแดนแห่งทะเลทั้ง 5 ก็จะประกอบด้วย 1. ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน 2. ทะเลดำ 3. ทะเลแคสเปียน 4. ทะเลอาหรับ และ 5. ทะเลแดงค่ะ ดังนั้นจึงได้ชื่อว่าดินแดนแห่งทะเลทั้ง 5 พัฒนาการในด้านการเมืองการปกครองนั้น ในอดีตนะคะ เป็นศูนย์กลางอารยธรรมเมืองยุคแรกคืออารยธรรมเมโสโปเตเมียแห่งลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสนั่นเองค่ะ รวมทั้งนะคะยังมีการพัฒนาการปกครองอย่างต่อเนื่องค่ะ เริ่มนับตั้งแต่แบบนครรัฐ การปกครองแบบภายใต้อาณาจักร และการปกครองแบบจักรวรรดินั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นในหลังการปกครองในสงครามโลกครั้งที่ 1 นั้น อังกฤษและฝรั่งเศสเข้ามามีอิทธิพลและสนับสนุนให้ชาวยิวจากยุโรปอพยพมายังดินแดนแถบนี้ และช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ มหาอำนาจตะวันตกได้มีการสนับสนุนในการตั้งประเทศอิสราเอลของชาวยิว ซึ่งอยู่ในดินแดนปาเลสไตน์ค่ะ ทำให้เกิดความขัดแย้ง จนนำไปสู่สงครามระหว่างชาติอาหรับกับอิสราเอลหลายครั้ง ในดินแดนปาเลสไตน์กับอิสราเอลยาวมาจนถึงปัจจุบันนี้ ในส่วนของพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจของเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นั้นนะคะ ในด้านเศรษฐกิจในแต่เดิมเป็นชาวอาหรับค่ะ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และมีการเลี้ยงสัตว์ หรือที่เราเรียกว่ากองคาราวานค้าขาย รวมทั้งบริเวณดินแดนแถบนี้เป็นดินแดนเชื่อมเส้นทางการค้า ระหว่างเอเชีย แอฟริกาตะวันออก และมหาสมุทรอินเดีย ถึงศตวรรษที่ 19 ยุโรปได้มีการผูกขาดทางการค้าในภูมิภาคนี้ รวมถึงอังกฤษได้เปิดใช้คลองสุเอซในอียิปต์จนกลายเป็นเส้นทางการเดินเรือที่สำคัญ พร้อมทั้งบริเวณแถบนี้มีการค้นพบน้ำมันดิบทำให้ดินแดนแถบนี้มีความสำคัญมาก และมีผลต่อยุทธศาสตร์การสู้รบในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ พอถึงพัฒนาการทางด้านสังคมนั้น ในอดีตนะคะเป็นสังคมแบบชนเผ่าประกอบด้วยพวกที่ตั้งถิ่นฐาน และพวกที่เร่ร่อนหรือพวกเบดูอินค่ะ รวมทั้งมีการยอมรับนับถือศาสนาอิสลามทำให้ชนเผ่าต่างๆ เกิดความรู้สึกที่มีความผูกพันกัน เพราะมีฐานะที่เป็นมุสลิมเหมือนกันค่ะ ดังนั้นความขัดแย้งจึงลดลง รวมถึงการรับเอาความรู้ต่างๆ จากทุกเชื้อชาติศาสนา เช่น การรับเลขอาราบิกจากอินเดียแล้วมาพัฒนาต่อ จนทำให้อารยธรรมมีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นค่ะ รวมถึงมีการถ่ายทอดความรู้ไปยังยุโรปผ่านสงครามครูเสดและภูมิภาคอื่นๆ ในผ่านการทำสงคราม ผ่านการเผยแผ่ศาสนาและผ่านการค้าขายนั่นเอง และนักเรียนรู้หรือไม่สิ่งเหล่านี้อยู่ในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลองสุเอซคือคลองที่มนุษย์ขุดขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นตัวเชื่อมหรือเป็นเส้นเลือดสำคัญของการเดินเรือทางทะเลนั่นเอง หรือการขนส่งสินค้าต่างๆจากทั่วโลกค่ะ 2. มีโอเอซิสขนาดใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ซึ่งอยู่ในประเทศซาอุดิอาระเบีย รวมถึงการประกอบพิธีฮัจญ์ของศาสนาอิสลาม ที่เกิดขึ้นที่นครเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในทุกๆปีค่ะ รวมไปถึงหมู่เกาะต้นปาล์มค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เกิดที่นครดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คืออารยธรรมเมโสโปเตเมียค่ะ เกิดขึ้นที่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสนั่นเอง และวันนี้นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนทำงานในหนังสือประวัติศาสตร์ในกิจกรรมที่ 3 ภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ในหน้า 68 ถึง 70 ข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ค่ะ ให้เด็กๆลองทดลองทำดูนะคะ และวันเปิดเรียนเรามาอธิบายและตรวจพร้อมกันค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำงานค้างในวิชาประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ รวมถึงทบทวนบทเรียนที่เราได้เรียนไปแล้ว ในเรื่องพัฒนาการของภูมิภาคเอเชียค่ะ ในวันเปิดเรียนเราจะมาทบทวนกันอีกครั้ง เด็กๆอย่าลืมทบทวนมาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ